เรามาที่ถ้ำกระแชนะครับ ของกาญจนบุรีนะครับ อันนี้เป็นเสเส้นทางรถไฟสายมรณะใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่แล้วล่ะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่แล้วครับนี่แหละครับ
มีถ้ำที่มันมีมีไอ้ทองนะครับ
อืม นี่ครับ
พี่โต้ง
อันนี้ก็จะเป็นจุดซ่อมรถไฟด้วยนะครับ
เนี่ยทางรถไฟโค้งเนี่ยอันตรายเนี่ยครับนะ
นี่ครับรถไฟ ครับผม ตรงถ้ำกระแซนะครับกาญจนบุรีครับ วันนี้เรามา ศึกษาดูงานนะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับ บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ผมเดินตามรางรถไฟเลยครับ เดี๋ยวจะไปอยู่จุด รถไฟมรณะนะครับ ตรงนั้นนะครับ นักท่องเที่ยว ต่างชาติก็เยอะเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเดินดูครับ ท่านผอสวัสดีครับ ช่องไหนครับจะได้ไปติดตามครับผม ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับ Where you come from? โอ้เยอรมนี บาเยิร์นมิวนิก <laughs> นี่ครับ โอ้โห ดูครับ ดูแม่น้ำแควครับ โอ้โห เส้นทางสายมรณะครับวันนี้อ่าเพื่อนครับ แนะนำหน่อยครับว่าตรงนี้คืออะไรครับผม
อ่าเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับถ้ำกระแชนะครับอ่าไปด้านนี้นะครับอันอ่าอันตรายมาก
ครับผม ครับ เรียบลำน้ำอะไรครับ ตรงนี้เรียบลำน้ำอะไร
แม่น้ำแควครับแม่น้ำแคว
แควเนาะ โอ้โห แม่น้ำแควนะครับ ออกเสียงเป็นแควนะครับ ไม่ใช่แคว แควนะครับ ดูน้ำ อ๋อ เป็นไงครับ จุดนี้เป็นไงจุดนี้
จุดนี้เป็นจุด
คล้ายๆสกายวอล์กใช่ไหมฮะ
ใช่
วิวสวยมาก
สวยมาก
โอ้โห โอ้มาจากไหนกันครับพี่นักท่องเที่ยวครับผม
สกลนครครับผม
อ๋อสกลนครนะครับผม
ครับผม
โอ้โห ดูเส้นทางสายมรณะ โอ้โห ดูพี่น้องต่างชาติครับ เดิน
ขายมือลงสวย
อืมโอ้นี่มีหมอนรถไฟแบบเป็นไม้นะครับ แบบดั้งเดิมด้วยตรงนี้ ตอนนี้หวังว่ารถไฟไม่มานะ <laughs> ไม่ได้มาครับไม่ได้มา โอ้วิวบรรยากาศสวยงามมากครับผม รถไฟมาวันละเที่ยว ถ้ำกระแช รู้รู้สึกว่าจะมีช่องเขาขาดด้วย เมื่อกี้พบพี่น้องชาวเยอรมันฮะ นักท่องเที่ยวชาวเยอรมันก็มา Oh yeah.
แม่น้ำแควสวย นะครับ อือหือดูครับดู ดูวิวจุดตรงนี้ครับ ผมเคยมาครั้งนี้ครั้งที่สอง อ่าตัวนี้เป็นถ้ำนะครับตรงนี้ ดูเส้นทางสายรถไฟนะครับเส้นทางสายมรณะ โอ้โหสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ดูน้ำ นะครับใสมากเลย แม่น้ำแคว บรรยากาศ สวยงามครับเป็นจุดชมวิวมีบ้านพักตากอากาศด้วยครับตรงนี้ มีแพด้วยอ๋อตรงนี้มีแพด้วย แพลอยน้ำเป็นร้านอาหารดูแล้ว ตรงนี้เป็นบรรยากาศของถ้ำนะครับ ช่องกระแช น่าจะเคยเป็นที่อยู่ของ อ่า แรงงานนะครับที่ทำทางรถไฟแถวนี้ตรงนี้ อยู่ในถ้ำ ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาดูนะครับ ทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ ครับผม เอาเป็นไงครับเป็นไงทำทำเป็นไงมั่ง โอ้โหเยี่ยมเลย <laughs> พี่ชายพี่ชาย โอ้โหสุดยอดครับ โอเค thank you เป็นไงครับอยู่ในถ้ำเย็นไหมอากาศเย็นไหมครับ โอ้ยอดเยี่ยมเลย นี่ครับดูหมอนรองนะครับที่ทำจากไม้นี่ครับ ข้างล่างนี่เป็นร่องเหวลึกเลยนะครับ ผมก็ยืนอยู่มุมนี้ เห็นรถไฟที่ยังใช้อยู่นะครับณปัจจุบันยังใช้อยู่ เป็นรถไฟวิ่งออกมาจากนครปฐมนะครับตรงนครชัยศรี ผมเคยนั่งมาครั้งหนึ่งครับ ดูหมุดรถไฟนะครับ ใช้ไม้เป็นท่อนเลยครับต้น แข็งแรงโครงสร้างข้างล่างเป็นเสาไม้ แล้วก็มีเทปูน โอ้ดูครับ พี่ตั้ม วิวสวยมากเลยนะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ อันนี้ผมยืนอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ตรงกลาง นะครับที่เป็น ทางรถไฟสายมรณะพอดีนะครับตรงนี้ที่เป็นเหวลึกนะครับเดี๋ยวจะลองส่องลงไป นี่ครับโอ้นี่ครับ สูงมากนะครับตรงที่ผมยืนนะครับ น้ำก็ไหลเชี่ยวนะครับ ตรงนี้ น้ำลึกพอสมควรดูแล้ว บรรยากาศสวยงาม นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับตอนนี้ ดูครับ ดูมุมไกลๆบ้าง อันนี้ บางทางเขานะครับหลบก่อน เราก็กลัวหล่นเหมือนกันนะ เป็นไงครับบรรยากาศเป็นไงครับพี่
โอ้เยี่ยมมากเลยครับน่าสนใจแล้วก็น่ามาท่องเที่ยว
เยี่ยมมาก เย็นไหมเย็นไหม
ก็ร้อนนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคอยู่ครับ
พอสมควร นิดหน่อย มาอีกไหมอยากมาอีกไหม
โอ้มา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 
มาแน่นอนใช่ไหม
มาแน่นอนครับ
โอ้โห ครับ อากาศไม่ร้อนมากเนาะ น่ามาแน่นอนต้องมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับบรรยากาศดีครับ
อากาศดี
พื้นที่น้ำภูเขาป่า
น้ำภูเขา โอ้โห
ครบเขาเรียกว่าพลังงานธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ครับ
ดูดีมากเลย โอ้โห น้ำใสนะครับท่าน น้ำใสมาก ปลาน่าจะเยอะพอสมควร ปลาน้ำจืดเนาะ โอ้ดูหมอนรองรถไฟเลยครับ ต้นเบ้อเร่อเลย ทำมาจากไม้เนื้อแข็ง น่าจะ ผ่านการซ่อมแซมบูรณะใหม่ๆเนาะ ดูไม้ดูไม้นะครับ การเจาะการอะไรยัง รอยสว่านรอยอะไรนี่ ยังใหม่ๆเขาก็เสริมไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวไหนที่มันผุพังเขาก็เสริม อ่า นี่ครับมีนักท่องเที่ยวเยอะเลย ถ้ำผมคงไม่เข้าไปนะ ครับนี่เป็นถ้ำอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวดูมุมบนนะครับอืม นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับตอนนี้ สุดยอด ครับให้ชมน้ำสวยๆ